ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็นำทีมแถลงข่าวผลการปฏิบัติการตรวจสอบห้องเย็นและบังคับใช้กฎหมายด้านปศุสัตว์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตามนโยบายรัฐบาลนะคะซึ่งปฏิบัติการในระหว่างวันที่ สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมด้วยนายสมชวนรัตนมังคลานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์นายบัญชาสุขแก้วรองอธิบดีกรมประมงพลตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศรองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินรวมถึงผู้แทนกระทรวงการคลังและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะกรมปศุสัตว์และกรมประมงได้มีการดำเนินการเข้าตรวจสอบห้องเย็นทั่วประเทศค่ะซึ่งมีการแบ่งการตรวจสอบห้องเย็นด้านปศุสัตว์แล้วก็ห้องเย็นด้านประมงรวมถึงห้องเย็นที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานใดอีกด้วยนะคะซึ่งก็พบการกระทำผิดโดยได้อายัดซากสัตว์และดำเนินคดีรวมทั้งสิ้นกว่า สอง ล้านกิโลกรัม เก้าสิบสอง คดีค่ะมีทั้งซากโคกระบือซากสุกรซากสัตว์ปีกนอกจากนี้ยังพบที่ไม่มีใบอนุญาตนำเข้าส่งออกนำผ่านราชอาณาจักรมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะซึ่งก็ได้มีการอายัดซากสัตว์และก็ดำเนินคดีอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารจำนวน สิบสี่ ห้องเย็นมีทั้งซากโคกระบือซากสุกรซากสัตว์ปีกรวมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนกิโลกรัมค่ะขณะเดียวกันกระทรวงเกษตรได้ตั้งทีมเฉพาะกิจพญานาคราชเพื่อสนับสนุนภารกิจของสารวัตรปศุสัตว์และก็สารวัตรประมงเพิ่มเติมนะคะเพื่อให้การดำเนินการปราบปรามขบวนการดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ